สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีภารกิจกับตัวเองว่าจะต้องออกแบบโลโก้ตราสัญลักษณ์หนึ่งชิ้น คราวนี้นึกไม่ออกนะครับ เราก็เลยจะมาเข้าเกม GTA ห้า อ่าเกมเก่าละ แต่ว่าก็ยังสนุกดีเพราะว่าในเกมนี้มันมีอาคารห้างร้านเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีโลโก้ที่น่าสนใจเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาขับรถเล่นหาโลโก้ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำ branding ด้วยโปรแกรม Illustrator อ่ะเจอละ ร้านนี้นะครับ ยู ทู เดี๋ยวขอขับสำรวจโทนสีแล้วก็ฟอนต์นิดนึง เดี๋ยวดูฟอนต์ก่อน เป็นฟอนต์แบบมีเชิงฐานนะครับ serif แบบหนาบึกก็จะเป็นแบบ slab serif นะครับ ออกเสียงภาษาอังกฤษไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยด้วย โทนสีก็จะเป็นสีตรงข้ามนะครับ น้ำเงินส้ม อ่า เป็นฟอนต์แบบตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด โอเค ประมาณนี้ น่าจะเพียงพอต่อการออกแบบนะครับ ใช้สีขาวกับส้มๆแดงๆ แล้วก็ใช้ตัดเส้นหนาๆ มีตัวอักษร มีกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็มีกราฟิกรูปประแจ อ่าโอเค ไปละ เดี๋ยวจะไปที่โปรแกรม Adobe Illustrator กัน เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โปรแกรม Adobe Illustrator เวอร์ชัน ซี ซี สองพันยี่สิบ นะครับ เราจะไปที่เมนูไฟล์เลือก New อ่าสมมุติว่าจะต้องออกแบบโลโก้ร้าน ยู ทู เพื่อทำงานสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ เราเลยจะไปที่โปรไฟล์ Print แล้วก็เป็นไซส์ เอ สี่ แล้วกัน เพราะว่าปรินเตอร์ที่บ้านเป็นไซส์ เอ สี่ นะครับ ค่า bleed ก็ตามกติกางานสื่อสิ่งพิมพ์ก็คือเผื่อค่าตัดตกให้ฝ่ายผลิตด้วย สามถึงห้า มิลลิเมตรนะครับ Artboard ก็ผมเซตไว้ที่สอง Artboard แล้วกัน เพิ่มลดทีหลังได้นะครับ งานสื่อสิ่งพิมพ์เกิดจากหมึกที่พิมพ์ลงบนกระดาษนะครับ ก็เลยจะเป็นโหมดสี ซี เอ็ม วาย เค ฟ้าชมพูเหลืองดำ ก็คือสีทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นจากหมึกสีกระป๋องนะครับ ฟ้าชมพูเหลืองดำ ถ้าใครจะพิมพ์สีพิเศษก็ไปคุยกับฝ่ายผลิตอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ กด create อ่า ได้ละสอง Artboard ถ้าใครต้องการจะแก้ไข Artboard นะครับ ไปที่เมนู Windows Artboard อ่า แล้วก็สามารถคลิกที่ปุ่มนี้ได้เลย ต้องการ Artboard ที่หนึ่ง กว้างเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ Artboard สอง เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ตามนี้ไปก่อน ถ้าใครจะเปลี่ยนหน่วยวัดนะครับ ไปที่เมนู Unit ด้านขวามือ ถ้าใครเปิด Property ไว้ ถ้าใครเผลอปิด Property ไว้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ กด Ctrl R Ruler ขึ้นมา แล้วก็คลิกขวาในไม้บรรทัด เลือกหน่วยที่ต้องการได้เลย เป็นนิ้ว เป็นพิกเซล เป็น point มิลลิเมตร อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ตะกี้ดูละมันเป็นฟอนต์แบบ slab serif นะครับร้านชื่อ ยู ทู ขอลอกเลียนแบบก่อนผมพิมพ์ U บวก enter ขึ้นบรรทัดใหม่ two พิมพ์เสร็จปุ๊บจบที่ selection tool นะครับ กด shift นะครับ ขยายใหญ่ขึ้น เวลาย่อขยายตัวอักษรพยายามกด shift นะครับ ถ้าไม่กด shift เนี่ยตำรวจจับนะครับ เพราะว่าตัวอักษรมันจะยืดแบบนี้ ไม่ดีนะครับ พยายามย่อขยายกด shift เสมอ ไม่งั้นตำรวจจับแน่นอน ตะกี้ฟอนต์ที่เราหาเนี่ยเป็นฟอนต์แบบ slab serif นะครับ ใน panel character ถ้าใครไม่เจออีก ก็ไปที่ Windows Type แล้วก็ Character กดเข้าไปนะครับ กดที่ปุ่ม Filter Font by Classification นะครับ คัดกรองฟอนต์ประเภทต่างๆ เราก็บอกว่าฉันต้องการฟอนต์แบบ slab serif กึบเข้าไป แล้วก็ค่อนข้างหนานะครับ ก็ค้นหาได้ ส่วนใครที่ใช้บริการ Adobe Creative Cloud แบบถูกต้องนะครับ เราก็จะสามารถใช้บริการ Adobe Font ได้ ก็กดที่ไฟล์ More ปึ๊กเข้าไป ก็จะมีฟอนต์ต่างๆ มากมาย ให้เราสามารถกดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะครับ Activate จาก Adobe Font หรือว่าจะคลิกเข้าไป Activate เองก็ได้ ในที่นี้เนี่ยผมเลือกมาแล้วอ่าคือจริงๆผมทำงานเสร็จไปแล้วล่ะ แต่ว่าให้เห็นกระบวนการทำงานเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ผมเลือกฟอนต์ชื่ออะไร Avo ออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยเหมือนเดิมนะครับ เลือกฟอนต์ Bo ก็เป็นแบบ Slab Serif ตอนนี้ต้องการให้ตัวอักษรทั้งหมดเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับ ผมกดที่ปุ่มขีดขีดขีดใน Character เลือก Show Option กึบกดปุ่มนี้นะครับ All Cap ให้ตัวหนังสือทั้งหมดเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ต้องการให้มันเป็นระยะบรรทัดที่ห่างน้อยเป็นพิเศษนะครับ เราจะปรับที่ตัวนี้ set leading set the leading นะครับ ลดชิดเป็นพิเศษ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีกรอบสี่เหลี่ยม ผมสร้างสี่เหลี่ยม กดชิปจัตุรัส ถ้าไม่กดชิปก็ผืนผ้านะครับ กดชิปสร้าง เป็นเส้นที่หนานะครับ ถ้าใครไม่เจอก็ไปที่ Windows Stroke นะครับ หนา วางไปทื่อๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีรูปประแจวาดเอา Pen Tool โค้ง จริงๆควรจะมีแบบร่างนะครับ เพื่อความสวยงาม อันนี้ขอวาดสดๆ อ่าประมาณนี้แล้วกัน กด A นะครับ Direct Selection Tool ใช้ในการแก้ไขโครงสร้าง ซูมเข้าไปแก้โครง ตรงนี้โค้งมนปรับกลมๆนี้ โค้งไม่สวยก็ปรับกัน Anchor Path แล้วก็ Handle อันนี้โค้งๆ เลือกหลายจุดกด Shift นะครับ Shift ก็เหมือนและนะ จุดนี้และจุดนั้นกด Shift จุดนี้และจุดนั้นก็กด Shift นะครับ หลายจุดก็ลากคลุมไปประมาณนี้ ในการทำงานจริงมันจะไม่รวดเร็วขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมทำแบบไวๆให้ดู เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะเปลี่ยนทั้งหมดเป็นรูปทรงนะ ผมกดที่เส้นแล้วก็ไปที่ Object Path แล้วก็ Outline Stroke จริงๆกด Expand ก็ได้นะครับ ตอนนี้เส้นก็จะกลายเป็นรูปทรง ต้องการตรวจสอบโครงสร้างกด Ctrl Y นะครับ ปกติเรียกว่าโหมด Preview นะครับ แล้วก็อีกทีหนึ่งจะเป็นโหมด Outline ต้องการเปลี่ยนตัวอักษรเป็นรูปทรงนะครับ ไปที่เมนู Type เลือก Create Outline หรือจะใช้ Object Expand ก็ได้เหมือนกัน อ่ะ เรียบร้อย คราวนี้ก็จะไปกำหนดคู่สีนิดหนึ่งนะครับ เป็นคู่สี สมมติว่าจริงจังเลยละกัน เช่นส่งฝ่ายผลิตปุ๊บบอกว่าพิมพ์สีพิเศษครับพี่ด้วย Pantone Solid เราก็ไปที่ Swatch นะครับ กดปุ่มซ้ายล่าง Swatch Library ใครไม่เจออีกไปที่ Windows นะครับ แล้วก็ Swatch อ่ากดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้ Swatch Library ถ้าใครต้องการใช้สีอ้างอิงนะครับ ไปที่หัวข้อ Color Book ก็เลือกเล่มที่เรามีอยู่ในมือ ถ้าไม่มีอย่าไปใช้นะครับ มั่ว เช่นในมือมี Pantone Pastel Coat Uncoat ในมือมี Solid Coat Uncoat ก็เลือกไป สมมุติว่าผมมี Pantone Solid แบบ Uncoat เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับว่าต้องการ Pantone Uncoat รหัสอะไรนะครับ เปิดหนังสือที่มีในมือแล้วก็อ้างอิงกับฝ่ายผลิตเข้าไป ถ้าใครไม่เห็นแบบนี้กดปุ่มขีดขีดขีดนะครับ โดยปกติมันจะเป็น small thumbnail view จะเป็นแบบนี้ กดอีกทีหนึ่งเลือกเป็นแบบรายชื่อนะครับ small list view หรือว่า large ก็ได้ก็เลือกไป ถ้าไม่เจอก็พิมพ์ค้นหา หนึ่ง ห้า สาม อะไรเงี้ย มันก็จะขึ้นมาแล้วก็เลือกได้นะครับ จากนั้นก็เลือกสีนี้เก็บไว้ใน Swatch Panel เช่นสีนี้ชอบปุ๊บมันก็จะอยู่ในนี้ ถ้ารู้สึก Swatch เกะกะนะครับ กดปุ่มขีดขีดขีดเลือก select all unused ปุ๊บ เลือกสีทั้งหมดที่ไม่ได้ใช้ แล้วก็กดถังขยะทิ้งไป แบบนี้ก็ได้ มันจะได้ไม่มีสีรกรุงรังใน Panel Swatch นะครับ สมมุติว่าผมทำเสร็จแล้วละกัน อ่า ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีโลโก้หลัก สอง ตัวพิมพ์สีพิเศษด้วยอันนี้ พิมพ์เวอร์ชั่นขาวดำแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ในรูปแบบอื่นๆแบบนี้ได้ ตรงกลมๆนี้ผมใช้ polygon หกเหลี่ยมแล้วก็เจาะเข้าไปนะครับ อย่าลืมถ้าจะตัดเจาะเชื่อมตัวอักษรจะต้องทำการ create outline ฟอนต์ของเราซะก่อนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นสเปคสีนะครับ เช่นสีส้มนี้คือ Pantone หนึ่งหกห้า ยู ถ้าอ้างอิงกับ Pantone สีพิเศษ กระดาษด้าน Uncoat นะครับ ตัว U กรณีที่พิมพ์สีธรรมดา เช่นพิมพ์สีสี ซี เอ็ม วาย เค ก็แปลว่าสีส้มนี้เกิดจาก C ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ M เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Y เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ K ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กรณีที่ทำงานในระบบ อาร์ จี บี แสงสีบนหน้าจอก็คือ R ประมาณ สองห้าห้า G หนึ่งหนึ่งเจ็ด B เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ถ้าใครอ้างอิงกับฝ่ายคนที่ทำเว็บ ก็จะเป็นโค้ดนี้ เอฟ สามเจ็ดสี่สี่ อี อ่ะกรณีพิมพ์สีดำก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ระบุสักนิดนึงว่าโลโก้นี้ใช้ฟอนต์อะไรนะครับ ในตัวนี้เราระบุว่าโลโก้ type จะใช้ฟอนต์ชื่อ Arvo นะครับ เป็นฟอนต์แบบ slab serif แล้วก็ฟอนต์ที่ใช้ประกอบส่วนอื่นๆเนี่ยจะเป็นช็อตจะเป็นฟอนต์ Arial ธรรมดาแบบนี้ โอเค แล้วก็เราไปทดลองจัดวางเพิ่มเติมนะครับ เช่นถ้ามันพิมพ์บนนามบัตร จะวางประมาณไหน ถ้าพิมพ์บนโปสการ์ด พิมพ์บนหัวจดหมาย พิมพ์บนซองจดหมายนะครับ ส่วนใครที่ใช้บริการ Adobe Creative Cloud อยู่แล้วเนี่ย เราสามารถไปที่เมนูไฟล์ New เช่นหัวข้อ Print นะครับ กดข้างล่างลงมาก็จะมี Template สำเร็จรูปให้ใช้มากมาย สามารถคลิก แล้วก็ see preview นะครับ หรือจะกดดาวน์โหลดขึ้นมาก็ได้ ในตัวอย่างนี้ผมใช้ Template นี้นะครับ แล้วผมก็ไปแก้ที่ไฟล์นี้ แล้วผมก็เซฟจัดการมาจัดวางในนี้ แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ต่างๆ จะเซฟเป็น เอ ไอ เซฟเป็น พี ดี เอฟ JPEG พี เอ็น จี ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการทำงานสนุกสนุกนะครับ ถ้าใครไม่รู้จะทำอะไรดี แล้วก็ไม่รู้จะหาโจทย์อะไรดีก็ทำแบบผมก็ได้นะครับ เล่นเกมแล้วก็เอาโลโก้ในเกมมาทำดีไซน์ หรือว่าหากราฟิกต่างๆมาแกะก็ได้นะครับ เพื่อเราจะได้คุ้นเคยกับซอฟต์แวร์ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็น Illustrator Photoshop InDesign ก็ว่ากันไป วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ